สวัสดีค่ะ อาจารย์ดร.วันธนา ปทุมอนันต์นะคะ อาจารย์ขอนำเสนอหลักสูตร ศาสตร์และศิลป์ของผู้นำในการครองใจคน บุคลากรของเรา ลูกน้องของเรา ทีมงานของเรา เขาจะทำงานได้ดีที่สุด เมื่อเขาอยากทำงานให้ได้ดีที่สุด และความอยากของเขาจะเกิดขึ้นได้ยังไง มันมาจากจิตใจ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องใช้ศิลปะในการสื่อสาร เป็นการสื่อสารเชิงบวก สื่อสารอย่างสร้างสรรค์ สื่อสารผ่านกระบวนการโค้ช ซึ่งกระบวนการโค้ชคืออะไร คือการสื่อสารด้วยการเปิดใจ การรับฟังเพื่อที่จะหาประเด็น ที่เราจะสื่อสารกับเขา การเข้าใจลงไปลึกถึงจิตใจของเขา แล้วเราถึงจะสามารถตระหนักได้ว่าสิ่งที่เขาเห็นคุณค่านั้นนะมันคืออะไร เมื่อเราหยิบคุณค่าของเขาขึ้นมา สิ่งนี้จะทำให้เราสามารถสื่อสารกับเขาได้ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะใช้ในศิลปะของผู้นำในการสื่อสารเนาะ ในการครองใจคนของเรา ส่วนในเรื่องศาสตร์เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับทักษะของผู้นำ คุณลักษณะของผู้นำ จิตวิทยาพื้นฐานของผู้นำ ซึ่งทุกคนต้องมี ถ้าเรามีสิ่งนี้อยู่ในจิตใจของเราแล้ว เมื่อผู้นำก้าวขึ้นตำแหน่ง หรือมีบทบาทหน้าที่ที่จะรับตำแหน่งของหัวหน้างาน ผู้บริหารหรือผู้จัดการ สิ่งเหล่านี้จะคงอยู่ในตัวเขา หลักสูตรนี้จึงเป็นหลักสูตรที่สำคัญมากสำหรับผู้ที่ก้าวขึ้นเป็นผู้นำ ควรจะมีศาสตร์และศิลป์ของผู้นำในการครองใจคน เพื่อการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ไม่ได้ผ่านจากการบังคับ แต่ด้วยการเต็มใจ เต็มใจที่จะทำ ยินดีที่จะทำ พร้อมที่จะทำอย่างเต็มศักยภาพนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ